สวัสดีครับ ชอเชฟ เชฟอินครับ
เชฟที่อะไรอุ่นอาหารเนี่ยสัส
อันนั้นคืออะไรครับ
ผัดไทย
ผัดไทยกุ้งครับ วันนี้มาถ่าย vlog ของผมนะฮะ วันนี้ผมมาแวะเวียนบ้านอินนะครับ vlog บ้านอิน ก่อนที่จะไปตัดผม เพราะว่านัดช่างไว้หกโมงครับ ก็เลยมาแวะบ้านอิน บอกอินหิวข้าว อินก็ทำกับข้าวให้ครับนี่
ทำเหี้ยอะไรกูอุ่นเลยสัส
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวเจอกัน วันนี้จะไปเจอไนท์ด้วยครับ ไนซ์ cnx ไปเจอกันครับอ๋ออินทำให้กินครับ
ทำเหี้ยอะไรกูอุ่นไอ้สัสทำไมต้องให้พูดหลายรอบ
อืมฝีมืออินที่ใช้ได้ครับ
ขวก็ไม่ได้ทำไอ้เหี้ยทำไมต้องให้พูดหลายรอบทำไมต้องให้พูดหลายรอบ
ทำไมต้องให้พูดหลายรอบ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
วันนี้ทรงอะไรพี่
น่าจะกระแทกข้าง
กระแทกข้างครับเช่โคตรเท่โอ้นั่นแหละโอเคฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Smile Club เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ที่ต้องทิ้งไว้ให้เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรโชกุนนะพี่ คนญี่ปุ่นนะครับโอเคไปลุยเลย
คุณ โอเค ลองละ
นี่ครับคนมาสายครับ
มาหามาหาเพื่อน
อู้ สวัสดีครับพี่ ผมเป็น เอฟ ซี พี่ครับ มาจากเชียงใหม่ครับผม <laughs> ผมอยากไปตัดผมร้านพี่มาครับ ผมอยากไปตัดผมร้านพี่มาครับ
ผมอยากไปตัดผมร้านพี่มาครับ
ทำไมถึงมาสายครับ อาบน้ำมาครับ เรียบร้อยครับ ตรงอะไรพี่
กระแทกข้าง
กระแทกข้าง
ข้างเลย
นอกจากพี่ต้องเป็นช่างตัดผมแล้วยังเป็นช่างภาพให้น้องไนซ์ cnx ด้วยครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
Yes สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
นายครับชื่อนายครับนาย cnx
นี่รู้จักว่าไนซ์ cnx ร้องเพลงอะไรนะ
แล้ว
แค่โสดนะครับ
ผม ไม่ <laughs> ผมอะที่หนึ่งบ้านแดงใช่ปะ
บ้านแดงคืออะไรวะเควิว
เคียวบิวอะ เคียวบิวอะไรวะ ไปเถอะ
เราจะไปไหนกันครับ
ไปหาอะไรกิน
โอเคครับ
โยก
ตอนนี้เราไปไหนครับ
สยามครับสยาม
ตอนนี้กำลังไปสยามครับ จากทองหล่อไปสยามนะฮะเพราะว่าไปหาอะไรกินก่อน เพิ่งตัดผมเสร็จแล้วตัดแล้วก็ใส่หมวกด้วยเท่ปะล่ะ ไปไหนก่อน
ไปฟักซูรี่
ฟักซูรี่
ครับผม
ไหนบอกไปฟักซูรี่ไง
อ๋อนี่เราจะปิดแล้วไอ้เหี้ย
โอเคฮะเราจะไปแวะเอา cash ก่อนนะครับ
อู้อู้
เดี๋ยวโชว์เงินด้วยเฮ้ยรวยเกินคนนี้ เมื่อกี้จะไปซื้ออะไรครับ
อะไรวะ ซื้อสกามสุดพรีมครับ
แล้วมันทำไมอ่ะ
มันหมดครับมันหมดไปแล้วครับ
มันเป็นที่มาของคำว่ามีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับ
ครับผม
ต้องอะไรด้วย
ต้องต้องเร็วด้วยฮะ หมดแล้วฮะหมดทุกอย่างครับตอนนี้ผม
ใช่ครับ
ผมจะเอาเงินไปบริจาคครับเพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่ต้องการจะซื้อแล้วครับตอนนี้
บริจาคให้กูก่อนเลย ไอ้เหี้ยป่ะเดี๋ยวเราจะไป หาใครวะ
ไปหา เอ็ม ซี Ben สิบ
เอ็ม ซี เป็นเทนนะ ไป
ร้านอยู่บนตรงนี้
ไปไหนเบนไปไหน
ไปขี้สัตว์ปวดขี้
เอ็ม ซี เป็นเทนนะ
คือวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะผมมานี่ไม่รู้ไม่มาทำไมนะช้านะตอนนี้นะ
เออ
ร้านปิดหมดแล้วนะครับ
แล้วเราจะไปไหนวะ
แต่มีใจที่ยังเปิดอยู่
นี่ยัดเข้ เนื่องจากของก็หมด ร้านก็จะปิด
ใช่กินข้าว
เพราะฉะนั้นเราจะไปกินข้าวกันนะ
Let's go
ไหนๆก็ระหว่างที่เราจะเดินไปร้านข้าวนะครับ
เย่
ไนท์บอกดิเพลงล่าสุดของไนท์คือเพลงอะไร
อ๋อเพลงเอาไว้ก่อนครับ ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรเรื่องวันนั้นฉันทิ้งมันไปเอาไว้ก่อน ทำกับ yongohm แล้วก็ฟิกนะ
นี่ เนี่ยครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วเร็วๆนี้นะฮะติดตามได้นะช่อง Nice cnx Official นะครับผม
ครับผม
โอเค
สำหรับคนที่ Subscribe ผมก็ไป Subscribe ไนท์ด้วยนะครับ เป็น นักร้องนั่นเองฮะ
นะฝากติดตามสองสองช่องนะฮะช่อง
นักร้องเพลงแรป
8garads แล้วก็ช่อง Nice cnx Official
โอเคครับผมเจอกัน
Let's go
ต้องถามไนท์ว่าอยู่กรุงเทพมากี่วันแล้วครับ
โอ้โหจะเป็นเดือน
นี่
ผมรู้หมด
และ
บ้านไหนใครอยู่ไหนใครเป็นกิ๊กกับใครเป็นชู้กับใครผมรู้หมดตอนนี้
ใช่เหรอ ทุกคนในกรุงเทพเลย
รู้ไปหมดแล้วตอนนี้
<laughs> เอาเรื่องสัสๆไนท์นี่มาจากเชียงใหม่นะครับ หลายๆคนยังอาจจะไม่รู้ นึกว่าเป็น หนุ่มกรุงเทพ
มาทุกเดือนนะ
แหม
ไม่รู้มาทำไมทุกเดือน
มาหาสาวบอกไหม <laughs> ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี
เรากำลังคุยไว้ว่า ไหนอยากกินอะไรที่เชียงใหม่ไม่มี ที่นี่
มี
ที่เชียงใหม่ไม่มีฮะ
มีฮะ แต่ไม่ได้กินมาเป็นปีแล้ว
แต่ เลยต้องกิน
อยากไม่เกิดอาการอยากลอง
เอาละฮะคือเรายังไม่ได้ร้านอาหารเลยมันเหมือนเป็นปัญหาใหญ่เวลาเพื่อนๆถามว่ากินอะไรดีแล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดแล้วอ่ะ
เอาเลยไนท์ให้เด็กต่างถิ่นเลือกเลยครับ
แล้ว มองเห็นแต่ผู้หญิงเนี่ย
มองเห็นแต่อะไรนะ
เห็นแต่ผู้หญิงเนี่ย
ไหนลังเลครับ ทั้งซ้ายและขวา
กินอะไรดีวะ ไว้ร้านนี้ดีกว่า
<laughs> ร้านนี้ฮะ
โอ้ย
อ่าฮะ เป็นอาหารญี่ปุ่นครับ
มีราคาบอกด้วยอ๋ออยู่นี่
ที่เกี๊ยวซ่าอย่างเดียว ร้อยห้าห้า มาห้า ฮะร้านนี้ชื่อร้านอะไรวะ
<laughs> อ่านไม่ออก
อันนี้อ่านว่า ตุ้ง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  นะครับ
สวัสดีครับชื่อนายครับโสดนิสัยดี มีเบอร์ติดต่อมีอีเมลโทรศัพท์ถ่ายรูปได้มีรถขับด้วย
อ่า
มาจากเชียงใหม่ครับมาอยู่กรุงเทพ ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่ผมต้อง ใช้เวลาเท่าไหร่ในการ เอ่อตามหาร้านอาหารนะฮะอย่างเมื่อกี้เดิน <laughs> เป็นชั่วโมงนะฮะกว่าจะได้กว่าจะได้แดกฮะ
อ่าก็เลยมาเจอร้านนี้ครับร้านที่เราไม่รู้ชื่อร้าน
อร่อย อร่อยจริง
ชื่อร้านอะไรสรุปเลย
นี่อะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยครับ มาแล้วฮะ อาหารของเรา โซยแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ จัดก่อนเลยฮะอันแรก ข้าวแกงกะหรี่ไก่ นี่ฮะ เกี๊ยวซ่าน่าจะเป็น signature ของร้านนี้ครับ
อร่อยสัตว์ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้แดก <laughs> อร่อยสัตว์ได้ไง นะฮะน่าจะเป็น signature ของร้านนี้เพราะว่าเขามีขายแต่เกี๊ยวซ่าครับอันนี้เป็น เมนูแยกที่เรากินกันนะ นะฮะเป็นเมนูแยก
อืม
เดี๋ยวเรามาลองกินกัน จัดเด้
อะไรเนี่ย
เปิดติงเด้
อืม
แล้ว
อืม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 อะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะผัด
อันไหนครับอันไหนเนี่ย
บรรยายรสชาติด้วย
โอ
เยเก้ชีสเยิ้มซาบ
้
โคตรยาวครับ
มาแล้ว ครับ ยัง <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย เหี้ยร้อน
รสชาติไงครับ
ร้อนก่อน
ร้อนสัตว์
อืม
ไม่มีรสชาติเลยแต่ร้อน
อร่อยครับ
อร่อยครับ
สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ
อร่อยมากใช่ไหมครับ
มาครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาแดกเกี๊ยวซ่าแต่มึงกินเดลิควีนอะนะ <laughs>
น่ารักมากขาวจั๊วะเลยขาวจั๊วะเลยนะอร่อยนะขาวจั๊วะเลยนะเนี่ย โอ้เนียนนุ่มจ้ะนะ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
มึงหันหน้ามาเนี่ย
ของสามเดือนที่แล้ว
เฮ้ยยังได้วะ อิ่มไหมครับ อิ่มโคตรอิ่มนะ
ไม่ไหวแล้วครับผม
สรุปมันอ่านว่าอะไรวะ
เทลาโอกะ เกี๊ยวซ่า
เทนาโอกะนะฮะเกี๊ยวซ่าร้านที่เรามากินกัน เอาละครับเราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วครับ มาดูน้องไนท์กันดีกว่า สวัสดีครับรอนานไหมครับ
ครับผมนานครับผม ไปเถอะกลับกัน
นานจนห้างปิดนะครับนะฮะ ห้างตรงนี้ปิดแล้วครับทยอยคนออก แล้วครับ ไป อยู่เมลเมียร้านของคุณตังครับแถวทองหล่อ
ใช่ทองหล่อนะฮะข้างในเป็น demo นะฮะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันครับเราก็อาจจะหยุด
ครับผม
การ vlog ไว้ที่นี่ครับ อาจจะมีเที่ยวติดๆนิดหน่อย
ครับ
โอ้คนรวยว่ะ
ผมจะเอาเงินทั้งหมดนี้ไปบริจาคให้ค่าเทอมนิสิตนักศึกษาผู้หญิงที่ไม่มี รายได้ผมสงสารเขาอะผม รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีเหลือเกินวันนี้
นี่เป็นผู้ชายกินสตรอเบอรี่อ่ะ น่ารักชัด
ผมจิตใจดีครับผู้ชายจิตใจดี
ๆจะต้องกินสตรอเบอรี่อ่ะ
ใช่
โอ้ยมีตะกะไหนวะสัตว์ มาแล้วครับ อันนี้ของนายครับ
นี่เบอร์รี่สมูทตี้
อันนี้ของผมครับ อันนั้นก็ของนายครับ
ของผมครับข้างหลังผม
เนี่ยของนายครับ
อื
นะฮะ
ม กับ
นี่ ของนายครับ
เหี้ยจิตสัตว์
เนี่ย ต้องหันไปดูหน่อยแล้ว นับเงินนับเงินพอไหม นี่ของผมน่ารักกว่าของไอ้ไนท์อีกที่จะไปแซวมันไนท์แม่งจัดสองเลยว่ะไม่ไม่ใช่จัดเครื่องดื่มสองครับจัดผู้หญิงสองคนนะ
เดี๋ยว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 เครื่องดื่มเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มใจเย็นๆ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันตรงนู้นนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะครับ โอเคฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปผมอาจจะไปหาไอซ์ที่เชียงใหม่นะสลับกันครับ
ครับผม จัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ครับ
BICYCLEZ
เจอกันครับ
โอ้โห นี่ ไนซ์ cnx อยู่กับไบค์ พี พี เอ็กซ์ นะฮะ โอ้โห นี่ โอ้มือถือแทบปลิวนะมือถือแทบปลิวนะ เจอกัน